มาดูเรื่องใกล้ตัวกันบ้างนะคะ เรื่องของค่าครองชีพ หลายคนบอกว่าตอนนี้ค่าแก๊สขึ้น
อืม
แต่ว่าค่าน้ำมันปรับลดลงแต่ปรากฏว่าราคาสินค้าต่างๆ
ค่ะ
ไม่ได้ปรับ จะมีการปรับเพิ่มขึ้นด้วย เมื่อวานนี้การประชุมคณะรัฐมนตรีเองมีมตินะคะเรื่องของการเห็นชอบบัญชีรายการกำหนดสินค้า หรือบริการควบคุมปี 2558 แยกเป็นสินค้า 38 รายการและบริการ 3 รายการที่ใช้ในชีวิตประจำวันของประชาชนนะโดยจะมีผลตั้งแต่วันที่ 27 มกราคมเป็นต้นไปค่ะ โดยร้อยเอกนายแพทย์ยงยุทธ มัยราพโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะคะว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.เมื่อวานนี้มีมติเห็นชอบกำหนดสินค้าหรือบริการควบคุมปี 2558 แยกเป็นสินค้า 38 รายการและบริการ 3 รายการที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันของประชาชน เริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ 27 มกราคมนี้ ทั้งนี้สินค้าและบริการควบคุมค่ะมีทั้งหมด 41 รายการด้วยกันนะคะเป็นหมวดอาหารอาทิกระเทียมข้าวเปลือกข้าวสารข้าวโพดมันสำปะหลังผลิตภัณฑ์ไข่ไก่สุกรหรือว่าเนื้อสุกรหรือว่าเนื้อหมูนั่นเองน้ำตาลทรายน้ำมันครีมเทียมนมข้นหวานแป้งสาลีอาหารในภาชนะบรรจุที่ปิดสนิทอาหารกึ่งสำเร็จรูปบรรจุภาชนะผนึกและผลปาล์มน้ำมัน ส่วนสินค้าอุปโภคบริโภคที่ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะอย่างเช่นผงซักฟอกผ้าอนามัยกระดาษชำระกระดาษเช็ดหน้า หมวดปัจจัยทางการเกษตรนะคะก็อย่างเช่นปุ๋ยยาป้องกันหรือว่ากำจัดศัตรูพืชหรือว่าโรคพืชหัวอาหารสัตว์อาหารสัตว์เครื่องสูบน้ำรถไถนารถเกี่ยวข้าว หมวดวัสดุก่อสร้างก็อย่างจำพวกปูนซีเมนต์เหล็กเส้นเหล็กแผ่นสายไฟฟ้าท่อ PVC หมวดขนส่งก็อาทิแบตเตอรี่รถยนต์ยางรถยนต์รถจักรยานยนต์รถยนต์ที่นั่งหรือว่ารถบรรทุก หมวดปิโตรเลียมนะคะก็จำพวกก๊าซปิโตรเลียมเหลวน้ำมันเชื้อเพลิงเม็ดพลาสติกหมวดยารักษาโรคก็คือยารักษาโรครวมถึงยาอื่นๆนะคะแล้วก็จะมีหมวดอื่นๆด้วยนั่นก็คือของใกล้ตัวจริงๆค่ะสำหรับคุณผู้ปกครองก็คือเครื่องแบบนักเรียนนั่นเอง ส่วนบริการมี 3 รายการด้วยกันนะคะก็คือการให้สิทธิ์ในการเผยแพร่งานลิขสิทธิ์เพลงเพื่อการค้าบริการรับฝากสินค้าหรือบริการให้เช่าเก็บสถานที่เก็บสินค้าและบริการทางการเกษตร
มาดูเรื่องของการคาด